สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง KAEW MALOON
สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เข้าสวนมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับ นับรวมๆแล้วก็ประมาณสามเกือบสี่ปีแล้ว คลิปนี้นะครับ ผมกับญาติๆนะครับ ก็จะเข้าสวนมาหว่านแหหาปลานะครับ เพื่อเอามาทำอาหารกินกัน ทางไปสวนนะครับ ก็จะผ่านสวนยาง ซึ่งบรรยากาศหน้าฝนตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ มาถึงสวนแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับว่าวันนี้พวกผมและญาติพี่น้องจะได้ปลากันเยอะขนาดไหนนะครับ
เอากี่โลวันนี้เอากี่โล
โอ้ เอา ใส่หลายหน่อย
มาเอายังวะ หลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่นานมากนะครับ ตั้งแต่โควิดนะครับ ประมาณสี่ปีแล้วครับ วันนี้ก็จะมา ทอดแหหาปลากันนะครับ มาหัวอาหารมาละ ก็น้อย ไม่ได้ปล่อยเมินแล้วนี่ปลา หลายปีแล้ว
ของป่าว่ะ โอ้โหก้า ปลาดุก
เอาละ อืม
อยู่ในหู หูมันก็น่ากลัว
หอยปล่อยไว้เหมือนแล้ว เป็นไงอ่ะ หอยกาบก็มีนะ หอยกาบไงเลย
ไก่มีห้าโล
อันนี้แน่หอยที่ปล่อยไว้นี่เนี่ยโอ้โหแกนใหญ่นะ อ้าวติดอยู่โอ้ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวตัวรู้สิละตัวขาว
เอารุดละ
อืมเออรู้ตัว
เอาขึ้นบน
ขึ้นบนก่อน
เอาไม่เอากัน
ขึ้นบนเนี่ยมาใส่แหมแห
นะ
อืม
ตัวนี้ ห้าตัว
ตัวตัวน้อยได้เหรอ
ตัวน้อยมาเอาละ
ตัวนี้
นี่ตัวไง ปลานิล
ปลานิล
อืม สองตัวนะตัวใหญ่ ที่เหลือก็ปล่อย
ปลาขาวอยู่นี่ละ
หลุม
เอาไปดินะเอาไปดิ
เอาแพ้กันนะ เอาตัวทำไม จุดยังไงมา
เอาแล้วนี่ปลาน้อยลงเองแล้วนี่ ลากเอาเลย
นี่เข้าหัวเลย
ไปละรอบนี้ลากเอาเนาะ ไม่ลง
ยิงแย่นี่
ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยน อืม โอ้รุดมาละ โอ้นี่ครับ บรรยากาศ
ตุบตับเหมือนกันเนาะ สะดุ้งหรอก
นักก็ล่ะ เด็ดมากะ
นอกของ น้องดีกินได้
ล้ำก้านอนนั่นนะ
อ่าตัวนี่เอาไปทีนี่
นี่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  หอยใหญ่จะอีเลยนะนี่หอยกาบใหญ่ดิเฮ้ย นี่หอยที่ปล่อย
กี่กัน
นอกจากหอยขมก็มีหอยกาบนี่ครับโหตัวใหญ่มาก
เอากำกำเนาะ ทึกว่าเอากะ
เอาอยู่เลยนี่
บอกเอากะ
เอาไว้หอย
โอ้นี่ครูด้วย
ต้องเอาหอยกาบไปกินก็ วันนี้เรามากินปลานะไม่ได้มากินหอย
ดึง นั่นนะเนาะ แปะเอาขึ้นบ่ ลูกละ คอยผู้เหียก้า
สักตัว
ตัว มันไก่แกก็ ก่อนแกงลงน้ำมันนำถุงเย่ ใส่ข้าวโพดนักกะ นั่นป่ะ มันได้เหรอมันนี้ บุญเอาไปแจงบุญ เดี๋ยวจะไล่ให้
หอยเลย เดี๋ยวรอกำหนึ่ง
นี่ พวกปลาดุก เปิดเอาป่านี่เนาะ
จิกจับจับ
เออไอ้กลางมันก็เปิดแย่ๆมันกะ กะแหกว้างเป็นไหล ดู โอ้ป่านี่ละนี่ละ
น้องเอากระชังมา มาละนี่เอา โอ้ มาเนี่ยนี่แหมตัวโอ้ ตายยังเอ้า พอลี่
ตาขาว
นี่ยี่สก
เอาหน้าใส่ตัวนิ้น
นิดหน่อยนะ
เออพันนะ
โอ้ นี่มันยองอยู่บนขอนพี่นี่
เนี่ย อ๋อมันออก
นี่แหละ
ฮะ
อ๋อเห็นแล้วก้า
ป่าก็
ผมให้เราเจอแล้วอยู่ไหนเนี่ย
กว้างเนาะ
เนี่ยอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ ปลาหลวง
เข้มตัวเข้มตัว
นี่นำหาง
ก็นี่
นี่ปลาน้อย
นี่ปนี้อยู่นี่ตัวนี่ปนี้น้อยนี่
ปลานี่เนาะ
ปนี้เนาะ
ใช่
ปลาเลี้ยง
ปลานี่หนักนี่ ปลาสวาย ตัวน้อยนี่นี่ ดูเงี้ยงดู ปลา
ปลาสวายไง
แห่ปุ๊บกะ
เอาอัน ก็แหออกบ่
อืมก็แห่ออกใช่กันนี่
เนี่ยมา
กลับมานะ
อีเพ่กันดู
ไอ้แม่
ตัวน้อย
นี่กันมันก็แฝงอาหารไปเลยตั้งเข้ากัน มาละ สบายใหญ่ เออ
ไม่
ไม่สีก็ยัง
เอาปลานี่ออกกันนะ
ต้มมันเนาะ
ใส่พริกนะ
ลาบไปก้านป่านี่นี่
ใส่พริกนะ
ไก่ปลาไก่ปลา ตอนนี้แม่หมีก็แอบมาตกปลานะครับ ผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ยังไม่เห็นปลาสักตัวนะครับผม ดูจากสีหน้าก็รู้นะครับว่าปลาไม่กิน ไหนแม่หมีหันมายิ้มหน่อยสิ
ปีเปิดเนาะ
ไม่ไอ้ไม่ก็
ฝากเลยนะ ในห้องแล้วนะ มันแบบสิบกิโลหรอก
หมดตายใช่ไหมนี่ โตปะอ้อยแก
กำน่ะ
ป่านี่ใจลาบนี่
ไปยัง
นี่เงี้ยก็ได้นี่เนี่ย
ในมันกระลาบหม้อ ลูก
เอาออกบ่
โอ้ดุกรัสเซีย
ฮะ
ถ้าเสียไปจะมีนะลูกอยู่ที่ปล่อยนะ
แร่
ลูกนี่นะเนาะแต่มัน
หมอมาปล่อยแล้วลูก
ลุงเมียง
ปล่อยเหมือนโอ้
เอ้ยอย่างน้อยเดี๋ยวพอ
เออปลากับเจ๊อะอย่างน้อย
ลูก
<laughs> ร้องพอเหรอ
แต่ละเสียนะนี่นะ ละเสียยังหมอยาเชื้อโรค จะได้ปล่อยละเสีย
ที่ผูกอ่องป้องไอ้กินอาหารนักอะ
อันนี้มันกินปลาน้อย
อืม
อีหนาวออกไว้นี่
พอนั่นพออันของข้าตัวเพ่
ไอ้เอ็มกำเลือกไรแพ้
น้อยนี่เนาะ
พอละ พอละนี่
เด็กละ เดี๋ยวเอาไปนะ ใช่ไหม ใช่หรอ
อ่า
ไม่โคน
พอละเอา ที่มันติดแหไปแล้วก็เอามาแหมกี
โอ้ปลาดุกไง แต่ ปาดใส่นี่เป็นโลเนาะ
นี่มันจะละเสียนะเอ๊ะปะ
นี่กินนี่
ห
กินนี่แต่มันอย่าง
ลูกมันห้าห้าแต่นี่
ไม่ก็
หมกงูหมกงูดินนี่น่าตายก็นี่นะ
ไป
ตัวใหญ่เหลือเกินนี่ไง
ปีแล้วปีแล้วนี่ไงเหรอนี่ก็ก็
อืม เฮียแต่หลายนะ อย่างนี้
โอ้ ตัวนี้
เหก่อนกา
เว้ยเอ็มใช่ โอ้โห
จอมอยู่ไหนนะ
เมื่อกี้แม่หมีได้ปลาเลยนะครับ เสียงร้องลั่นเลย ไปดูผลงานกันครับ แน่ จุห้องมาได้ก็
ไปดูไปดู รำใส่ถังไว้ให้
ครับ ได้ลูกปลานิล จบงานแล้วครับ กลับบ้าน
ตอนขากลับครับ ผมได้นั่งรถพ่วงข้างมากับเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แบบเต็มๆ
นี่ครับ ปลาดุกชำแหละแล้วก็จะ เอามาต้มครับ
จำพิษละจำพิษละหันตัวอี้เนี่ย
บอนี่จำพุงมันได้
ที่เหลือก็ลาบ นี่ลาบปลาดุก
จุดเด็ดขา อันนี้อันนี้อันนี้
ว่าถ้าใช้ผักหนามแค่ไอ้เนาะผักหนามก็พะกูด
อืม
ปีแล้วเด้แอเด็ดไปปลูกแล้วเนาะ แม่นมั้ง
ก็ดี
กาดี
นี่ดูลำเบ้ย
เออนี่อันนี้เพื่อน มันก็หอม
อ่ะเอาพริกใส่นี่
ขอใส่หนักกับเพชร
หมูกะป่ะ
ก็จะมืดได้กับลูกพกกับไปกรีดยาง
โอ้อุ่นแหละหลับผมคม ตามมาแล้วแต่งโจ๊ดคือเอาไปยากอ่ะ ไปยากอ่ะ
ก็ยางเห็นน้อยก็หักก่อน
โอ้ยทำบ่อยเขาเก็บมันดอกโอ้มันมา ล่าง
โอ้ยังไม่ได้ไป
ไปแหละมึงมาก็เขาไปแต่ความจริงก็
ผมบอกผมไป
เนาะ
อร่อยเมียนี่นะ
ดินแดงมันนะเข้าไปในบ้านนะ
ถ้ารถขำกูบ่รู้
คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศการกินข้าวกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดของผมและแฟน ที่ได้กลับมาบ้านนอกในรอบนี้ บรรยากาศอบอุ่นมาก ลากันไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ